<laughs> บ่ทันละจวดซ้ำ บักกอนไปไสลอย คือบ่เห็นบักกอนวะ โอ้ย มาอยู่เฉยเว้ย
สบายดีทุกคน
คือเขิน แต่อยากคือมีผู้บ่าวนั่งเบิ่ง สบายดีทุกคน สวัสดีพี่น้องทุกท่าน มื้อนี้เนาะพี่น้อง เฮามีเมนูที่ว่า
แซ่บที่สุด แซ่บกว่าตำบักหุ่ง
แซ่บซุอย่าง คันเข้ากล้องสาวรัดเลย <laughs> ขอเก็บผักกะแยงก่อน ผักกะแยงยามนี้หลายๆ เด้ อยู่แถวทุ่งนานี่แบบบ้านเฮาเนี่ยมีอยู่เบิดคู่บ่อนเลย ยามฝนตกมาจักมันมาแต่ไสผักกะแยงอะ มันพ้นแล้งมันก็เมือเบิดทุกคน
มันจักมันไปทางใดเบิดเนาะ
แต่อีพ่อกับอีแม่เราไปเลี้ยงงัว เฮาสิไปตำสู่เรากินตอนนี้นะ เฮาขอเก็บผักกะแยงก่อน ผักกะแยงหลายๆ เลย
กะแยงเขียวๆ หยำกรอบกรอบกรอบ คิดใส่คือ
มันได้หยำกรอบ
บ่ คิดใส่คือขนม
หญ้าก็บ่เก็บเอาบ่
บ่ เฮาบ่แม่นควาย เฮาบ่กินหญ้า
มาแนวใดก็มาเบิดพี่น้อง
กินคือกัน ตำตึก
เก็บมาอีหลอยกับอีหลอยก็เก็บก็ได้ เก็บซอยไอ้แปนอีหลอย อย่าเก็บเอาหญ้าเด้อลอย ไอ้แปนเราบ่กินหญ้า ไอ้แปนเราว่า เฮาฮู้ <laughs> ก็เดี๋ยวบ่ฮู้
เฮาฮู้
ไผสิบ่ฮู้ผักกะแยง ขนาดเด็กน้อยยังฮู้ คิดเบิ่งหั้นแหละ
งามอีหลอย
เก็บเอาหลายๆ บ่
เออ ใส่เขียวๆ เฮากินกับได้กะไก่ผัก
ก้อนได้หลายกว่าอีลอยแน่นอน คันมันเก็บ ก้อนบ่เก็บซื่อๆ ได้ค่ะ
เก็บมาดู เก็บอยู่
บ่จักผักกะแยง ก้อนบ่จักผักกะแยงทุกคน
เก็บมาดู มันแม่นอยู่บ่
โอ้ จักระดับบักกอนมันสิบ่จักผักกะแยง โอ้ย ดมเอาก็ได้มันวะ บ่เป็นหยัง อนุโลมให้ว่าเบิ่งดู แต่อยู่เด้อ หนึ่ง สอง สาม เย้ ก้อนได้หลาย โอ้ย ลอยก็ได้หลายคือกัน เป็นหยังทุกคน บอกก้อนนะเก่งที่สอง สาวลอยเก่งที่หนึ่ง อะ ใส่ เก่งคือเก่า ก้อนเก่งคือเก่า อย่าไปละ
มีแต่ผู้เก่ง
โอ้ ทุกคนเนาะ เด็กน้อยเก็บมาทั้งหญ้าทั้งยุกเนาะทุกคน บ่เป็นหยัง หญ้าหลาย ไป พอแล้ว เดี๋ยวไอ้เด็กน้อยเก็บผักกะแยงจนเต็มกระโตก จักสิเอาไปเฮ็ดหยังกินเนาะทุกคน เดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะ สาวแปรกับสาวลอยน้ำลายไหลแล้ว เฮาก็น้ำลายไหลคือกันพี่น้อง หลายดี หญ้าหลายอีหลีนี่
<laughs>
มาฮอดแล้วทุกคน มาฮอดอันบ่อนแนวกินแล้ว มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูแบบง่ายๆ นะทุกคน แต่ว่าบ่แม่นเมนูอาหาร
คือตั้งบ่อยู่ มันได้บ่ได้
ใส่ผักเทียมทุกคน เฮาตำผักพริกแล้วก็ตำผักเทียมก่อน เนี่ยทุกคน เมนูเฮามื้อนี้
ส้มโอ
ส้มโอ อยากกลับมากล่องดู คือบ่เห็นสองคนนี่
หมากอิหยัง
หันหน้ามา หันหน้าไปหากล้องดู หันหน้าไปหาตัวเองดู หันหน้าไปหาตัวเองดู
อย่าลิ้น อย่าลิ้น เชียร์นี่
หมากส้มโอ
บอกบักดังอยู่ หมากส้มโอ
ใส่มีดสิ
เด้ มีดในถุง
หมากก็หมากส้มโอ
หมากส้มโออีหลีนี่ลอย
บ่
พี่น้อง เฮาสิบอกอันเคล็ดบ่ลับเนาะ ก็คือเวลาเฮาตำหยังก็ตาม ถ้าเฮาอยากให้มันงามนะ ใส่บักพริกหลายๆ โลด ใส่หลายๆ แล้วก็ตำให้มันแหลกๆ แล้วก็เอาไปล้างน้ำ ความเผ็ดสิบ่มีเลย คือแบบเฮาล้างออกเบิดแล้วนะ แต่ว่าก็เฮาก็มาตำใส่ เฮ็ดหยัง เฮ็ดเพื่อหยัง เฮ็ดเพื่อให้มันหน้าตาเป็นตากินเนาะทุกคน มันสีแดงแบบสีสันแบบเป็นตาเบิ่งนะ เป็นตากิน
ล้างมันต้อง
บ่ได้ล้าง เฮาลอกแล้วจั่งล้าง ล้างแล้วจั่งลอกก็ได้บ่
มึงว่าหมากส้มโอ
เคยกินอยู่ หมากหยังเนี่ย เดามึงดู
บ่ลอกกาบมันออกหลายปานใดก็ได้
หมากหยังก่อน
หมากอะ
อะไร จะได้ก็บ่ เคยกินบ่ เคยกินอยู่
แม่เคยตำ
เคยกินแหละ แซ่บอยู่
เฮานี่ก็มี
โอ้ อันนี้แซ่บอยู่
บ่ได้เคย
หมากหยังลอย
ฮะ
หมากหยัง หมากหยัง
เอื้อย
กันว่าเอื้อย หมากหยัง ฮะ สีดาใหญ่ สีดาใหญ่ เอาบ่แม่นบ่
ให้ลอกกาบมันออก
หมาก หมาก
เจ้าแปลว่าคันลอกกาบมันออกหลายแล้วมันสิบ่ฝาด เจ็บท้องบ่
บ่
มันเป็นหยัง
ลอกกาบมันหนาเลย เอาแบบลอกบางๆ เขาเสียดาย
บ่ได้ยินเว้าหยัง
อ๋อ ความมัก
หมากส้มโอ
เจ็บท้อง แซ่บได้นี่นะ หวานหวานเลย หมากตูม น้องสาวลอยทำมาตั้งหมากตูม อันนี้นะมันหนุ่มแล้ว
สุก
สุกบ่ น้ำปลา
ไม่ต้อง
สเปรย์เราปรุงเองทุกคน เดี๋ยว
คือบ่มาตำ
มันบ่เค็มดอก ใส่เบิดกระปุกก็ได้เนาะทุกคน มันบ่เค็ม เอื้อยก็จัดระเบียบให้น้องอยู่ นั่งดีๆ เอาเกิบไปนำ คือบรรยากาศทางหลังน่ะ ข้าวกำลังเขียวเนาะพี่น้อง ก็บ่งามปานใด
กำลังเขียวงาม
น้ำลังเลยตอน
ตำหมากต้องแล้วจั่งสิพาพี่น้องไปเบิ่งข้าวเขียวอยู่ทางเทิง ว่าสิชวนอีแม่ขายข้าวเขียวอยู่ ไปเที่ยวไทย ขายข้าวเขียวไปเที่ยวไทย แฮ่ แต่ว่าตำหมากต้องนี่เฮาบ่ต้องใส่ส้มเนาะ เพราะว่ามันมีความส้ม แล้วก็ฝาด เฮาเห็นตำนะ เขาตำนะ ใส่ตอนบักใหญ่นี่ ตอนน้อยเนาะ เฮามักแบบนี้
กินเหมือนตอนใหญ่มันบ่คักคือว่า
บ่คักบ่ มันฝาดโพดเนาะ เบิ่งสับ สับน้อยๆ ทุกคน อันหมากต้องนะ ตัวนี้มันเนี่ย มันสิฝาด แล้วก็ส้มหน่อยนึง ผู้ใดสิบอกบ่เคยกินเนาะ แต่ว่าในมันน่ะสิหวาน แต่ว่ามันกินยาก เพราะว่าขนวนมันสิเป็นแบบเละๆ ลื่นๆ นะนะ ทั้งเบิดนี่ก็สามหมากเนาะ หมากต้องเฮานะ ภาษาไทยเอิ้นกระท้อน ภาษาลาวเอิ้นหมากต้อง ภาษาอังกฤษเอิ้นหมากตอง <laughs> ภาษาอังกฤษบ่ฮู้เนาะทุกคน <coughs> ຄືເມນູນະກະກິນກັບເກືອ ແລ້ວກະກິນແບບເຮົາຕຳແບບນີ້ແຫຼະ ຕຳສົ້ມແບບນີ້ແຫຼະ. ຊ່ວງນີ້ນະ ໝາກຕ້ອງນະ ຢູ່ໃນອັນນ່າ ຮ້ານຕຳນະ ບ້ານເຮົາເອີ້ນຮ້ານຕຳນະ ແພງເດ້ ຄົກໜຶ່ງ 15,000 ກີບ. ຄືແບບວ່າມັນເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ວ່າເຂົາມັກຊື້ກິນຍາມວ່າງຫັ້ນນະ ຊື້ມາກິນສົ້ມແບບນີ້. ແມ່ລາວກໍມັກເນາະ ລາວກຳລັງຖ້າກິນຢູ່ ລາວສູບນ້ຳຖ້າຢູ່. ດຽວຊິຍຳໝາກຕ້ອງທັງເບິດນີ້ນະທຸກຄົນ ຄືຊິເຕັມຄົກພໍດີເລີຍ.
ອີແມ່ມາເລີຍ.
ອີແມ່ມາຕອດສວບເບິ່ງແລ້ວທຸກຄົນ ແມ່ຊິເປັນຕາກິນຢູ່.
ເອົາມາເຮັດຫຍັງ ບັກກະແຍງກິນເປັນຕິ?
ເຮົາມາເປີດຮ້ານຕຳໝາກຕ້ອງນີ້.
ອີແມ່ມາ.
ເຄີຍກິນຢູ່? ຮະ?
ບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອ.
ຢ່າຕົວະ ຢ່າຕົວະ ນີ້ນີ້ ບໍ່ເຄີຍກິນ ແຕ່ຊິໄດ້ກິນມື້ນີ້ແຫຼະ. ໃສ່ສອງໝາກກໍພໍບໍ່? ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເຄີຍກິນ?
ໃສ່ເບິດໂລດ.
ບໍ່ເຄີຍເຮັດຈັກເທື່ອ.
ອີແມ່ບໍ່ເຄີຍກິນທຸກຄົນ.
ໃສ່ເບິດໂລດ.
ໃສ່ເບິດມັນຊິບໍ່ຈາງບໍ່? ຫ້າມລະວັງມີດເດີ ຢ່າບອກເດີ.
ບໍ່ເຫັນເຂົາຕຳ.
ໃສ່ປາແດກໃໝ່ເລີຍ.
ໃສ່ອັນເບິດທາງໃນມັນ.
ໃສ່ປາແດກໃໝ່ ແລ້ວກໍຕາກ້ອງບອກ.
ຮະ?
ໃຫ້ມັນແຊບເດີທຸກຄົນ ເຮົາຢາກກິນຫຼາຍໆ.
ເອົາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອີແມ່ຄືຕົວະເຮົາບາດນີ້ ບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອ ເພາະວ່າສົ້ມໆຫວານໆ ເຂົາເວົ້າບໍ່? ເອີ ໃຄຢູ່ຊະ.
ບໍ່ເຄີຍເຫັນລູກຕຳມາກິນຈັກເທື່ອ.
ໂອເຄ ມື້ນີ້ແຫຼະເຈົ້າຊິໄດ້ກິນ ເຮົາກໍມີບຸນປາກມື້ນີ້ແຫຼະ ເຮົາຕຳໃຫ້ຕົວເອງກິນ. ຂ້າງໃນມັນຊິຊ້ຳນະທຸກຄົນນີ້ນະ ເນົ່າຢູ່ນີ້.
ມັນເຫິງເນາະ.
ບໍ່ ມັນບໍ່ໄດ້ເນົ່າເນາະ. <coughs> ພີ່ນ້ອງບອກວ່າອັນນະ ສະຫຼັດຄືວ່າເຮັດພາສປອດ ບໍ່ເຮັດພາສປອດ ບໍ່ມາໄທຈັກເທື່ອ. ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງຊິເວົ້າວ່າ ຄືບ້ານເຮົານະ ຕອນນີ້ນະ ຄືຍ້າຍບ້ານເຂົ້າເມືອງໃໝ່ຫັ້ນນະ ຈາກເມືອງໄຊພູທອງເປັນເມືອງສອງຄອນ ມັນກໍເລີຍຍາກ ເຮົາຕ້ອງໄປເຮັດສຳມະໂນຄົວ ເຮັດບັດປະຊາຊົນ ບໍ່ທັນລະຍ້າຍເຂົາເນາະ.
ເຮັດບັດຫຍັງເບິດໃໝ່ເນາະ.
ຮະ?
ເຮັດບັດອີ່ຫຍັງແບບເບິດໃໝ່ເລີຍ ເຮັດ
ໃໝ່ເບິດ.
ເອີ ເຮັດໃໝ່ເບິດ.
ມັນກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເຮັດພາສປອດ ຕ້ອງ
ມັນຍາກເນາະ.
ທຸກຄົນ ເອົາພຸ້ນແຫຼະ ເອົາຈົນຜູ້ອື່ນເຂົາໄປທ່ຽວຈົນເມື່ອຍເບິດແລ້ວ ເຮົາຈັ່ງຊິໄປນຳຫຼັງພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ມີບໍ່ອີ່ຫຍັງເຫຼືອເນາະ ຂອງຊື້ຂອງຂາຍຍັງຢູ່ບໍ່ຈັກ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ເອົາເບິດເນາະ ເຂົາເຈົ້າໄປທ່ຽວກ່ອນ. ເວົ້າເປັນຕາສົງສານເຈົ້າຂອງ.
ວ່າໝູ່ໄປເບິດ ຊິມາໃຫ້ໝູ່ຂີ່ໄປຫາຂອງ
ໃນມັນນະ ໃນມັນນະເປັນຢາກຄືນວນຝາຍນີ້ທຸກຄົນ. ເອົ້າ ມີບ່ວງອີກ. ເຂົາຊາວປານະ ປາເຄັງໜ້ອຍສອງໂຕ ຕົວະໃຫ້ກັນໄປຊາວປາ. ເຮົາຕຳໃສ່ຜັກກະແຍງກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຜັກອີ່ຕູ່ໃຫ້ມັນຫອມເດ້. ຜັກກະແຍງຜັກອີ່ຕູ່ທີ່ເຮົາຕຳໃຫ້ມັນມ່ວນ.
ນ້ຳລາຍໄຫຼ.
ເອົາແຫຼະ ກະດຽວຢາກໃຫ້ໃສ່ຜັກກະແຍງ ຕາກ້ອງນ້ຳລາຍໄຫຼ ເປັນຕາແຊບຢູ່. ຮະ?
ມັນວ່າມັນ
ໂອ້ຍ ນ້ຳລາຍໄຫຼເດ້.
ສົ້ມຝາດ
ສົ້ມຝາດ.
ແຊບຢູ່ ກະວ່າຊິແຊບຢູ່. ແຊບຢູ່ຫຼາຍ. ກັນເວົ້າວ່າແຊບ ເອື້ອຍບໍ່ໃຫ້ກິນແນ່ນອນ ເຂົາຮູ້ ເຂົາກໍເລີຍວ່າແຊບ. ເຂົາຊິມກັນນຳທາງມາແລ້ວ ເຂົາວ່າຄັນເອື້ອຍມີເຮັດຫຍັງນະ ແຊບໄວ້ກ່ອນ ເຂົາວ່າ. ພໍລະພີ່ນ້ອງ ນ້ຳລາຍໄຫຼ.
มันเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง เอ้า ผักกะแยงยังบ่ทันละตายซ้ำพี่น้อง มื้อนี้นะเฮ็ดเมนูแบบง่ายที่สุดเลย ซิมมึงดูก่อน เอ้า บ่ทันละถาม จับกินบักพริกแหละ
อย่ากินบักพริก
เผ็ดอยู่ก่อน เผ็ดอยู่บักพริกนะ คือสิเก่งแท้ ให้อีแม่ซิมมึงก่อนทุกคน เราบ่เคยกินจักเทื่อ
มาเด้อทุกคน กินนำกัน
เขากำลังซิมเลยทุกคนนะ ในมันบ่ได้เผ็ดแต่แม่เฮาล้างบักพริกเอาเบิดแล้ว
แซ่บ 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 ฝีมือยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม
มีแต่ย่อง เราบ่ฮู้ซ้ำรสชาติที่แท้จริงแบบใด <laughs> ส้ม
ส้มๆ หวานๆ พอดี
อีพ่อเราบ่กินบ่แม่
เราก็บ่เคยกินคือกัน
แซ่บอยู่ก่อน แซ่บอยู่ละหน่อย คือสิแซ่บอยู่ทุกคน ก็อยากกันกินยำยิงยำยิงอยู่
เด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บ จนบ่อยากปากชอบ
ส้มบ่ได้
บ่เคยกินจักเทื่อ เกิดจนเฒ่ายังบ่ได้กินจักเทื่อ เฮาก็ได้กินมื้อนี้แหละ
เกิดจนเฒ่า
เกิดมาจนเฒ่าเลยซ่ำนี้นะ เฮาก็ได้กินมื้อนี้แหละพี่น้อง
แม่บ่ย่านพา
แต่ว่าบ่เคยได้กินจักเทื่อหมาก บ่จักหันวิธีกินนะ จักกินแบบใด ให้ลูกสาวตำกิน
หวานเนาะ หวาน แซ่บเลย
แซ่บ
มื้อสิแบ่งให้นี่ แซ่บอยู่
แซ่บ แซ่บหลายหลาย
แซ่บอยู่ คันแซ่บแล้วเอิ้นแม่มากินนำไป แม่อยู่ไส
เฮือน
เฮือนพุ้น
เดี๋ยว
เมือเอิ้นแม่อยู่เฮือนไป
บ่เอาเนาะ
เฮ็ดได้เฮ็ดผิดแล้วนี่
เฮ็ดผิดไปเขาเดียว ให้มันหวาน
มันจะหวาน ได้ผู้อยาก ผู้อยากของหมู่
อยากกิน
โอ้ย อย่ากลืนดาม ในมันน่ะ
ในใหญ่ขนาด
อย่ากลืน อย่ากลืน อย่ายัดเขานั่นน่ะ
อมละคาย เบิดละตายแล้ว ตามข่าวแล้ว
เผ็ดเลย
โอ้ย แซ่บแซ่บ มื้ออื่นตำอีก
เบิดละ
กินกับผักกาดดอง กินกับอย่างอื่นแซ่บเนาะ
ก่อน หันหน้ามาดู คืออิ่มไวแท้
มันส้มหมากตอง
อิหยังแซ่บกว่าหมู่เบิดนะหมากตอง บอกพี่น้องเบิ่งดู
ในมันกับบักพริก แล้วบักพริกเต็มอยู่
ว่ายังงดออกมาบ่ได้ ตอนแรกก็บอกว่าจะกินบักพริก มันสิเผ็ด
บ่ได้มีหยังเด้
กินบักพริกแล้วมันงุ่มกับกะหล่นฮื้อมา มันอยู่ได้บ่เฮิงดอก
อิหยังแซ่บกว่าหมู่บ่ ตำบักตองอร่อย อิหยังแซ่บกว่าหมู่น่ะ ตำบักตองนะ
ตำบักหุ่ง
อันแรก
แม่นกว่า
โคกทางหลังทุกคน โอ้ย เมื่อยนำเด็กน้อยเลยนะทุกคน
เผ็ดเลยนะ
ก่อน เผ็ดอยู่ บักพริกเผ็ดอยู่
บ่
อ๋อ คือเก่งแท้วะ ใส่หันหน้ามาเบิ่งดู เผ็ดอยู่
บ่
กินอยู่น้ำ
ฮะ
กินอยู่น้ำ
บ่
แท้เบิ่งดูหน้าคืออยากมีน้ำตาเบิ่งดู บ่เผ็ดบ่ น้องสาวลอยนะทุกคน สมบูรณ์แบบนี้ เบิ่งได้ขนตานะยาวๆ คิ้วนะดก ผมซื่อ รีวิว รีวิวรีวิว
ผิวก็งาม
ผิวก็งาม ตาโต ตาโลโล สมบูรณ์แบบที่บัดเอื้อยบ่ค่อยอยากเต็มปานใดพี่น้อง จักเป็นหยังเคิ่งๆ กลางๆ เอื้อยเต็มอยู่เลย
มาก่อน
โอ้ย เอื้อยเต็มอยู่เลย มันแกงงัว แสดงว่าเอื้อยเป็นบ้า แจกเอื้อยเอาผัวอยู่เลย เอาแล้ว บ่ได้ดอกกันนั่นนี่นะ เผ็ดแล้วนั่นน่ะ เผ็ดแล้ว ตาแดงตาดำแล้ว เหยียบเกิบเด็กน้อย ใส่เกียร์รถ โอ้ ดีใจ ดีใจเลย หลังจากที่ดำนาแล้วทุกคน ใส่อยู่มั้ง เปิดแล้ว หลังจากที่ดำนาแล้วนะทุกคน ดูนี่ อุ้ย เป็นหยังที่แบบว่า ฮอยยิ้มมาเต็มอิ่มเลยพี่น้อง เพราะว่าข้าวเฮาปีนี้งามอีหลีเนาะ ยังสิยาวไปจนฮอดข้าวออก ข้าวเป็นฮวงหมดแล้วพี่น้อง อันตอนนั้นเฮายังบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นแบบใดเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะงามงาม ข้าวนี่ที่เฮาดำแล้วประมาณ 2 อาทิตย์เนาะ เฮาไปเบิ่งในบ่อนมื้อที่เฮาถ่ายวิดีโอเนาะทุกคน ประมาณ 2 อาทิตย์ ข้าว 2 อาทิตย์ เขียวงามดีเนาะ ข้าวปีนี้งาม ป้าลาวขี่รถกายบางใดลาวยังยอมว่าข้าวเฮางามเนาะทุกคน นี่คือผลงานที่เฮาดำแล้วเนาะ
เห็นแต่ของเขาขี่รถกายไปแต่ข้างทางอะ ย่องของเขาว่า เขาก็คืองามแท้ ไปเบิ่งของเขาน่ะ เขาก็คือเขียวคืองามแท้ มาเบิ่งของเจ้าของส่ำกับของหมู่เลย
ปีกายนี่มันงามส่ำนี้อยู่ แปะปีกายนี่บ่งามส่ำนี้เนาะ
แม่น
ป้า ปีนี้คืองามแท้ทุกคน ข้าวเฮางามเลยพี่น้อง เฮาเป็นจังซี่ว่า รู้สึกดีใจแฮงอีหลีเนาะ เข้าใจความรู้สึกของชาวนาเนาะทุกคน เวลาที่ว่าเฮ็ดนานี่ก็เมื่อยเนาะ แต่ว่าเวลาเฮาเห็นข้าวมันงาม รู้สึกว่ามันดีใจแล้วก็มีกำลังใจขึ้นหลายเนาะทุกคน นี่แหละ เฮาก็เปรียบเสมือนแบบเฮาค้าขายนะ คันค้าขาย ขายของดี เฮาก็มีกำลังใจ อันนี้คือกันแหละ ดำนาแล้วล่ะข้าวมันเขียวงาม งามดีทุกคน เฮาพี่น้องเห็นด้วยตาเปล่าอาจสิบ่งามส่ำเห็นด้วย เฮ้ย พี่น้องเห็นผ่านกล้องอาจสิบ่งามส่ำเฮาเห็นด้วยตาอีหลี
เด้นะ ทางเทิง
ทางเทิง ป้า ทุกคน ข้าวเฮาน่ะงามอีหลี เบิ่งแนว ป้า มันน่ะ แต่ว่าเฮาสิดำห่างแหน่จักหน่อยเนาะ เบิ่งบ่อนที่เจ้าแปะย่างไปกับหมาน้อยนะ ข้าวน่ะงาม เขียวคักอีหลี แต่ว่าน้ำในไฮ่นาน่ะบ่มี เพราะว่าฝนมันบ่ได้ตกประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว คือสิแบบว่ามีแต่ดินธรรมดาเนาะ แต่ว่าข้าวนี่มันงาม <laughs> สาวแปะ <laughs> อยากถ่ายรูปบ่อนใดก็หมาไปสอง <laughs> จักแม่นเรื่องอิหยังหมานะ ข้าวน่ะงามเลยพี่น้อง มันแตกกอเนาะ งามบ่ดี คือแบบว่าตอนที่ว่าเฮาบ่ได้ดำนานะ งัวนะเอามาผูกไว้บ่อนนี้ให้มันนอน ผูกอยู่คู่ปี ติ ส่ำนี้ก็มีกำลังใจแล้วทุกคน ปุ๋ยน่ะบ่ได้ใส่หลายเด้ ส่ำที่เฮาซื้อละน้อยเดียวหนึ่ง ก็ไว้น้อยๆเนาะ สองสอบ เบิดปุ๋ยสองสอบ แต่ว่าข้าวนี่งามดี โอ้ ดีใจเด้ เบิ่งเอาจากข้าวเขียวเนาะพี่น้อง แม่นเบิดเลย แต่ว่าเขียวทางข้างนะบ่แม่นเนาะ ตามคันแดนบ่อนบ่อกรกับสาวลอยยืนอยู่ตอนนี้ เล็งไปสุดเลย คือข้าวนาเฮาเบิดเลยพี่น้อง มันเขียวนะ โอ้ งามบ่ดี ดีใจเด้ ทางนี้คือกันนี่เด้ สุดบ่อนข้าวเขียวแล้วแม่นนาเฮาเลยเนี่ยเด้นะ สุดไฮ่ที่สุดท้ายเลย ทางพุ้นก็สิเป็นข้าวนาหว่านเขาเนาะ ว้าว ลอยข้าวเอื้อยงามอยู่ปีนี้
ตัก
เล็กน้อยจ้ะ ข้าวเอื้อยงามอยู่
งาม
โอ้ย สิกินหยังมื้อนี้ <laughs> สิกินช้างหรือกินเสือ ฮะ
กินเสือ
สิไปหาอยู่ไสบ่ เอาหน่อไม้ได้อยู่
ฮะ
เอาหน่อไม้ได้อยู่ กินหยัง
ได้
กินหยัง อยากกินหยัง
อยากกินตำบักหุ่ง
เอาเว้ย แสบท้องมาทันทีเลยทุกคน กินตำบักตองเลย อยากกินตำบักหุ่ง ยอมแล้วนี่นะ อี ตะเวนออกมาแล้วก็เรียกว่าสิตกปลากันเลย
บ่ตก
ใช่แล้ว โอเคเนาะทุกคน หลังจากที่พาพี่น้องกินหมากตอง เอ้ย ตำหมากตองแล้วก็
มดแดงกัด
มดแดงกัดตีน <laughs> พามาเบิ่งข้าวเนาะทุกคน ข้าวปีนี้คือว่าเป็นหยังที่งาม
งามที่สุดเนาะ
งามที่สุดเลย ขนาดเฮายังบ่งามส่ำข้าว
เฮาใส่ปุ๋ยได้ปีนี้มันก็จะงามนะ
แต่เก่าบ่ได้ใส่บ่
เฮาใส่ขี้หมู
เบิ่งรอยยับมาดูรอยมดดำแดงครบ เดี๋ยวสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ขอบมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชม พ้อกันใหม่วิดีโอหน้า สำหรับวิดีโอนี้ เย้ มันเป็นยัง เย้ด้วยยังนะ หนึ่ง สอง สาม เย้ ร่วมมือดีขนาดกับเด็กน้อยนี่ม่วนทุกคนคือแบบว่า
ไม่เอาไม่เอาไม่มัน
เอาใหม่อยู่บ่
เออมัน
เอามาหนึ่งสองสามเย้ กระโดดจับนมเลย เอาเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะขอตัวไปกันเนาะ มันเป็นยังสิวะเดี๋ยวสิพาทุกคนมาเบิ่งอีกเนาะประมาณอาทิตย์หนึ่งอีกมาเบิ่งอีกว่ามันสิเป็นแบบใดเนาะแต่ที่สำคัญคือหญ้าขึ้นแน่นอนฝนมันบ่ตกมาในขั้นหญ้าขึ้น แต่ว่าตอนนี้
เออหญ้าเริ่มขึ้นแล้ว
เขาว่าคันเฮาดำนาแล้วล่ะแดดออกเลยเขามันสิงาม
เออ
ถ้าว่าฝนตกลงมาแล้วเขามันสิงอกเนาะอีพ่อว่าเนาะ
แม่น
อันนี้ก็บ่แน่ใจ
คือช่วงหลังๆนะมันเริ่มงอกมันขาวเบิด ขาวไปนะ
เป็นหยังมันคืองอก
ปลายมันนะ ฝนตกหลาย
มันฮอด ก็เดียวมันฮอด50 ปี
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
<laughs> หยอกหยอกหยอกทุกคนหยอกหยอกซื่อๆเนาะเฮา50 ปีนะคะเต็มหัวแน่นอนไปแล้วเนาะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้บ๊ายบายป้าเมื่อ
ขอบใจทุกคนหลายๆ บ๊ายบาย
แล้ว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 หนึ่งสองสาม